ครับกะพบพ้อกับ ลุงทองเกษตรอินทรีย์คือเก่าเนาะพี่น้อง หม่องเก่า ที่เดิมนะครับ นี่ฝั่งทางตะเว็นตกนี่แล้วแล้วเด้อพี่น้อง นี่ลุงทอง เอาหุ่นแล้วแล้วมื้อวานเนาะ แดดฮ้อน บาดนี้มื้อนี้ลุงทองสิเอาฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้ลงไปพู้นแหละพี่น้อง พู้นลงไปทางล่าง นะครับ พู้นลงไปทางล่างพู้นนะครับผม ไหลกัวๆ อยู่ข้างล่างเนาะครับผม ลุงทองก็ได้เอาได้หนึ่งงานครับผม ได้บ่หลายพี่น้อง อีก เหลืออีกไร่กว่าๆ ไร่เกินครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม นี่ลุงทองก็เอามือถอนแล้วก็หยอดปุ๋ยไปพร้อมนะครับผม มันกำลังจะเริ่มงามพี่น้อง นะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งแรกเนาะนี่ เนี่ยลุงทองมีปุ๋ย ลุงทองก็เลยเอามาใส่ แต่ว่ามันนี่งามแล้วได้พี่น้อง <laughs> นี่งามแล้วนะครับผม มาใส่เสริมๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ยน้อยๆ ปุ๋ยขูเดียวนี่แหละครับนี่ ปุ๋ยขูเดียว หยอดน้อยๆ ไปนี่แหละพี่น้อง นะครับผม มื้อนี้ก็กุ้ม กุ้มหมดมื้อพี่น้อง แต่ว่าเอาแห้งๆ นะครับ เพิ่นกุ้มแล้วเพิ่นก็ไหลไปอีสานบนพุ้นเลยพี่น้อง พู้น พู้นไปพุ้นแล้วครับผม ทางบ้านลุงทองก็มีแต่แค่มืดผ่านซื่อๆ เนาะครับ เราคือทางผ่าน เพิ่นว่า เราหรือคือทางผ่านเนาะครับผม เป็นเพลง <laughs> นี่เพิ่นก็ผ่านขึ้นมานี่เลยพี่น้อง แต่บ่ตกเนาะครับ มื้อวานก็ 3 4 5 เมตร จอดจอดมา พอได้ซุ่มเนาะครับ ก็หายไปจ่อยเนาะพี่น้อง วันนี้ก็มืดมาอีก มืดแต่เช้าพุ้นแหละพี่น้อง นี่มืดจังซี่แหละครับผม นี่ขี้ฟ้าไหล ไหลไอ้ไปทางอีสานตอนบนพุ้นละครับผม นะครับ อีสานตอนบนพี่น้องเฮาก็ตลับเอาเด้อครับ แล่นขึ้นไปดูๆ นี่ สิตกอยู่มันไดบุ ผมว่า <laughs> นะครับเนาะ หากับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ลุงทองก็สิได้เอาหุ่นมันต่อเนาะครับผม แดดร้อนๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีสุข สบายดีครับ